ข้อนี้นะครับ เคมี A-level ปี 66 เขาพูดถึงการผลิตซิลิคอนคาร์ไบด์เขาจะเอาซิลิคอนไดออกไซด์ทำยากับคาร์บอนมากเกินพอ จะได้ซิลิคอนกับคาร์บอนมอน O ห้อย 2 เราก็ใส่เลข 2 ตรงนี้นะครับ จากนั้นกระทบไปที่คาร์บอนก็ใส่เลข 2 ตรงคาร์บอน เขาบอกจากนั้นเนี่ยซิลิคอนที่เกิดขึ้นก็คือตัวนี้ จะมาทำปฏิกิริยาต่อกับคาร์บอนที่เหลืออยู่ ได้เป็นซิลิคอนคาร์ไบด์จะเห็นว่าซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยครับ1โมลเนี่ยจะต้องใช้คาร์บอนถึง 3 โมล เพื่อผลิตซิลิคอนคาร์ไบด์ตามที่โจทย์ต้องการ ตัวนี้เขาให้มวลสูตรมาแล้วนะครับว่า 60 ตรงนี้เลย ส่วนคาร์บอนเนี่ยใช้ 3 โมลก็ 3 คูณ 12 ก็เท่ากับ 36 พูดง่ายๆก็คือ ถ้าใช้ซิลิคอนไดออกไซด์ 60 กรัม ก็ต้องใช้คาร์บอน 36 กรัม อันนี้คืออัตราส่วนที่พอดีกัน ถ้าข้อนี้ใช้ 6,000 กิโลของซิลิคอนไดออกไซด์ก็ต้องใช้ 3,600 กิโลกรัมของคาร์บอนเนี่ยสัดส่วนเลยเนี่ยคำตอบก็ต้องเป็นตัวนี้เนี่ยได้คำตอบแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแปลงตัวนี้ให้มากลายเป็นโมลแล้วก็เทียบไปเป็นโมลของคาร์บอนแล้วก็แปลงกลับมาเป็นกรัม ขั้นตอนเหล่านี้ครับเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราเสียเวลาในห้องสอบโดยใช่เหตุ เทคนิคเหล่านี้ครับมีสอนในคอร์ส Step Up เคมีครูกุ๊กนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับ ยังมีเทคนิคมากรอน้องอยู่ในคอร์ส